เอ๊ะยังไง แต้วณฐพรควงพระเอกร่วมช่องทำบุญวัดดัง ไร้เงาแฟนไฮโซ เตรียมมีละครคู่กันอีกครั้งสำหรับแต้วณฐพรกับมาริโอเมาเร่อในเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย แน่นอนว่าจะ on air ให้ได้ชมกันผ่านทางหน้าจอช่อง 3 ล่าสุดสาวแต้วณฐพรก็ได้ทิ้งแฟนไฮโซ อย่างไฮโซณัยพรประภา มาควงคู่หนุ่มมาริโอเมาเร่อพระเอกของเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย โดยนำทีมไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยที่วัดสุทัศวนารามวรวิหารเสาชิงช้ากรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นสิริมงคลให้ละครปังๆ งานนี้เรียกได้ว่าทำบุญแบบชุดใหญ่จัดไปไฟกระพริบแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ แถมงานนี้ยังมีความเคมีคู่กันของหนุ่มมาริโอเมาเร่อและสาวแต้วอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ มั่นใจค่ะว่าถ้าจัดเต็มในการบวงสรวงขนาดนี้ละครออกมาจะต้องเรตติ้งปังอย่างแน่นอน เพราะมั่นใจในฝีมือของแฟนสาวจันจิจันจิราอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะมาถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ยังไงยังไงก็ต้องปัง แถมยังได้นางเอกสุดปังอย่างสาวแต้วณฐพรมาอีก มีอะไรจะไม่ปังคะ รอชมกันผ่านทางช่อง 3 ได้เลยนะคะทุกคน ว่าแต่ถ้าครั้งนี้หนุ่มมาริโอได้ชวนสาวจันจิจันจิรา และสาวแต้วณฐพรได้ชวนแฟนหนุ่มอย่างไฮโซณัยพรประภามาด้วยกัน คงจะเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆเลยค่ะทุกคน ขอขอบคุณแต้วณฐพรและมาริโอเมาเร่อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ